อันนี้จะเป็นแบบบ้านของ Type S นะคะ เป็นแบบบ้าน standard ค่ะ ตัวรั้วด้านหน้าจะเป็นรั้วไซเกาหลีนะคะ ด้านข้างจะเป็นรั้วไฟเบอร์สีขาว มีประตูเปิดปิดให้โซนด้านหลังอะค่ะ เป็นโซน private zone นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะจอดรถตรงนี้ได้ 2 คันนะคะ เป็นที่จอดรถ indoor ค่ะ เดี๋ยวดูด้านในนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นตู้เก็บของค่ะ เราจะมีตู้เก็บของที่จอดรถให้ แล้วก็จะมีจุดสำหรับตัวนี้จะเป็นตำแหน่งของ ที่ชาร์จไฟ รถไฟฟ้านะคะ เป็นที่ชาร์จ EV เข้ามาตรงนี้จะเป็นห้องนะคะ เข้ามาด้านซ้ายมือก็จะมีชุดครัวให้ค่ะ อันนี้คือชุดครัวที่โครงการแถมให้นะคะ จะมีแถมเป็นเตาไฟฟ้า ซิงค์น้ำนะคะ เครื่องดูดควันค่ะ พื้นจะเป็นพื้น SCB SPC แบบคลิปล็อกค่ะ เข้ามาแล้วก็ทางด้านขวามือตรงนี้จะเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนล่างนะคะจะมี1ห้องนอนสำหรับ Type S นะคะ Type S จะมี2ห้องนอน ห้องนอนล่างก็สามารถเปิดประตูออกไปที่สวนได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะมีแยกค่ะ เป็นโซนเปียกโซนแห้ง อันนี้ยังไม่ได้ติดฉากกั้นอาบน้ำให้นะคะ จะมีฉากกั้นอาบน้ำให้ด้วย สุขภัณฑ์จะเป็น American Standard ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ ห้องอเนกประสงค์ ตรงนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์ที่ติดกับห้องนอนล่าง ซึ่งห้องนี้ค่ะสามารถปรับได้ค่ะ ปรับให้เป็นอีกหนึ่งห้องนอน เป็นห้องทำงาน ห้องฟิตเนส หรือว่าจะทำเป็นห้องรับแขกอีกหนึ่งห้องก็ได้ค่ะ ซึ่งห้องนี้จะมีความสูงคือสูง 4.5 เมตร ก็คือความสูงรับจั่วหลังคาเลยค่ะ แล้วก็ประตูสามารถออกไปที่สวนได้ค่ะ อันนี้ก็คือสวนหลังบ้านค่ะ สวนหลังบ้านก็จะติดคลองนะคะ แล้วก็มองเห็นวิวโครงการค่ะ ตรงนี้จะเป็นทะเลสาบนะคะ เราก็จะเห็นวิวโครงการ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลำคลองธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็คือระเบียง ตรงนี้เราก็จะมีตัวระแนงสำหรับปลูกไม้เลื้อยให้ค่ะ ส่วนประตูนี้ก็จะเป็นประตูทางเชื่อมของ living ออกระเบียงได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ไฮไลท์เลยก็จะเป็นในส่วนของ living ค่ะ living เนี่ยจะเป็นโถงสูงจากพื้นถึงจั่วเลยอะค่ะ ประมาณ 6-9 เมตรค่ะ ก็จะเชื่อมต่อกับตัวประตูอลูมิเนียมค่ะ แล้วก็สนามหญ้าหลังบ้าน หลังบ้านเราจะเป็นรั้วเตี้ยนะคะ เป็นรั้วหินแบบนี้เลยค่ะ ของบ้านของเราจะเป็นสไตล์ American farmhouse ค่ะ เราก็จะปล่อยหลังบ้านโล่งค่ะ แล้วก็ทุกๆหลังอะค่ะ หลังบ้านจะไม่มีบ้านเลยค่ะ เราจะเปิดโล่งเลย แล้วก็วิวที่เห็น เดี๋ยวถ่ายวิวหลังบ้านให้นะคะ ตรงนี้จะเป็นวิวเขาใหญ่ค่ะ อันนี้เลยเทือกเขาใหญ่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว ระเบียง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลำคลองธรรมชาติ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2นะคะ